ไ,ได้พเ,เพื่อนฟูงเก่าๆเขาก็ไม่เมากันแล้วไม่ดูพูดไม่แดกเล่นองไม่เอาอีกแล้วเขาบอกว่าเขานะก็ตตเป็นผู้ใหญ่แล้วคู้บอกเป็นเฮียอะไรของมึง What the fuck are you talking about? ก็ช่างมึงแต่กู stay young forever จะเป็นยังไงก็เป็นยิ่งนั้นเพราะกู stay young forever จะให้มันเปลี่ยนตอมแฟชั่นทั่วบองไม่มีทาง no never มึงตามกูมมี เป็นอย่าวิร์กช็อปเองกูคงไม่ว่างเดินต้องใช้ทุนสร้างระบบและให้ระบบมาสร้างเงินโทคนดีทด่พอจะทำห้างเหินได้ดูด้ฟอร์ดเลทีไม่จะเป็นต้องหวังเงินตอนมัธยมมีแต่กูก็ไปเก่งส่ระชายที่ข้างกูแต่ว่ากูยไม่เห็นองน้ำพออ้อปวกกูก็ไม่เว้นพับพับแล้วก็แพสนั่นแหละกูไปเป็นสมัยแบบแมมิสมาเดกสั่ใช่ไหมแต่กิแค่มีปัญหาก็กล เขาก็ไม่เมากันแล้วไม่อยู่ปุ่งในใจลีนโนไม่เอาอีกแล้วกูบอกว่าเขาเนี่ยก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วจะบอกเป็นคียอะไรของมึง What the fuck กูจะทอกี่หน้าแบบจะเป็นอะไรก็ช่างมึงแต่กู stay <an> ยัง forever เคยเป็นยังไงก็เป็นยังงั้นเพราะกู stay ยัง forever จะให้มาเปลี่ยนเป็นแฟชั่นขาบอกไม่มีทาง no never ตามดูไม่มีวันทันเพราะกู stay ยัง วัถึงเวลาที่พวกมึงมีเงินอยู่ในมือเมื่อไรนั่นแหละเราควยมาทอล์กบิสเนสใช้คำพูดแปลงผูทำนชวมันว่เมึเจ๋งได้ที่อูคิดในใจคือกูเ่าจะทอล์ก a นักูเป็นนักร้องนักแร็นักบักและงเป็นนักฟัดเปี่นฮิปฮัชีสาวมองมึงเขารู้จักถ้นมีชาวบ้านอยู่ก็มาทักสำหรับกูแล้วปกติกูจะเป็นลางดีใช้ชีวิตตรงเต็มที่ทำไมทุกวันในวันดีๆนั่นแหละมันถึงจะเรียกว่าใช้ชีวิตจะมัวไปคิดมากตใจมองหมดไม่ต้องกลัวของหมดตอนให้มีแค่สองก็ยังทำมึงสย เพื่อนกูกังเขาก็ไม่เมากันแล้วไม่ดุณไม่แดกเล่นโนไม่เอาอีกแล้วกูบอกว่าเขาเนี่ยตัวเป็นคุณใหญแล้วกูบอกเป็นที่อะไรของมึงว่าตั้งแ u ่ปั๊กที่จะต่อเป็นแก้วจะเป็นอะไรก็ช่างมึงแค่กู stay young forever จะเป็นยังไงก็เป็นยังงันเพราะกู stay young forever จะให้มาเปลี่ยนแฟชั่นกูบอกไม่มีทาง never มตไม่มีคนคัพาะกู stay y n forever